ช่องเขา เขาก็ตัว ช่องนั้นก็มันยังมาบอกว่า
เอาต่อไปตั้งใจมาเด้อยายหน่วย ตรวจน้ำรับพร เช้าวันศุกร์ที่ 26 เดือนกันยายน 2568 ตรงกับวันขึ้น 4 ค่ำ เดือน 11 ปีมะเสง ใกล้ออกพรรษาแล้ว เอา กรวดน้ำรับพร ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ปะฏิสังขา โยนิโส ปิณฑะปาตัง ปะฏิเสวามิ เนวะ ทวายะ นะ มัทธายะ นะ มัณฑนายะ นะ วิภูสนายะ ยาวะเทวะ อิมัสสะ กายัสสะ ฐิติยา ยาปนายะ วิหิงสุปะรัตติยา พรหมจริยานุคคหายะ อิติ ปุราณัญจะ เวทะนัง ปะฏิหังขามิ นะวัญจะ เวทะนัง นะ อุปาเทสสามิ ยาตราจะ เม ภะวิสสะติ อะนะวัชชะตาจะ ทัสสินา โรจาติ Yassa dāni tumhe karaṃ maññatha. Evaṃ hotu. ขอผลปรารถนาญาติโยม จงเป็นผลสำเร็จทุกประการเทอญ